กราบทักทายซำบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อผลสรุปของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะตามคำสัญญาเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องสะอ่อนซ้อนแน่บ่ อันนี้เด้ออันนี้คือเห็ดเผิงหวานเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดเผิงหวานที่นี่นอร์เวย์เด้อ กับสาวธาตุพนมในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอได้กินพี่น้อง เบิ่งแน่ดอก ใหญ่ๆอวบๆ เนาะจ้ะ อันนี้คือ สะอ่อนหลายเด้อพี่น้องเนาะนี่ นี่ สาวธาตุกะ สีหนึ่งเป็นดอกเลยเด้อพี่น้อง สาวธาตุสีหนึ่งเป็นดอกเลยได้นี่ หนึ่งเป็นดอกเลย ไว้กินกับส้มตำเอาไว้ซุปเอาไว้สารพัดแล้วพี่น้องเนาะ winter เพราะว่าหยัง winter นี่หากินยากเนาะจ้ะพี่น้อง เงอ ละวุ่นแล้วเจ้าของมัน เบิ่งแน่พี่น้องบ่สะอ่อนน้ำข่อยแน่บ่ผู้ใดก็ได้เบิ่ง เบิ่งความ งามอีหลีได้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาอือบ่ธรรมดาอีหลีมื้อนี้ ยอมรับว่าบ่ธรรมดา ลูกสาวนี่ปลื้มแฮงหลายไปเพิ่นไป สมเพิ่นอยากไปนำอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเก็บนำเพิ่นว่า อืมบ่ธรรมดาอีหลี อืมที่เหลือก็เป็นดอกนุ่มดอกน้อยพี่น้อง โอ้ย ikke ta ut så mye. Du må forsiktig med glass.
Skal ta med inn etterpå.
Glass, ta med inn glass. Foten. Ikke tråkke. Sette på siden opp. เบิ่งแหน่พี่น้องบ่อ่อนซ้อนน้ำข่อยแหน่บ่ มามาพี่น้องมาเอาไปแกงเด้อจ้ะ มาเอาไปแกงพี่น้องมาเอาไปแกง ผักกะลิ โอ้ย มึงแน่มึงแน่พี่น้องมันแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย
Den vil sikkert ta med så mye ut.
อืมเดี๋ยวนี้เอ้ยเกรูตาแม่ละ หอมหอมหอมขนาดพี่น้องหอมแห้ง หอมแห้งเด้อเห็ดเผิงอันนี้ โอ้ยพี่น้องผู้ปืดผู้ได้บัด สิได้หลายซึ่งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยอืม อ่ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะว่า นี่คือผลสรุปของเฮานั่นเองตามคำสัญญาสาวทาสบอกว่า สาวทาสสิให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันผลสรุปนะเบิ่งกันคักๆพี่น้อง เบิ่งกันคักๆจ้าจ้าโอ้ยเปิด ตรงไหนพี่น้อง ได้หลายหนึ่งเติบ อืม สาวทาสบ่ได้ตั๋วสาวทาสสิพาให้เบิ่งเด้อเนี่ยเด้อเนี่ยสาวทาสสิพาให้เบิ่งมือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง มือหนึ่งก็สิพาให้พี่ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันว่า อ่า หวานแน่นอนดอกนี่พี่น้องบ่มีหนอนเด้อจ้ะพี่น้องอืม โอ้ยกรอบพี่น้องขนาดสาวทาสพานี่แตกเลยพี่น้องเบิ่ง ขาวจั๊วะ อืมขาวจั๊วะพี่น้องเอ้ยอืม อืมเบิ่งเอาอืม ขาวจั๊วะจั๊วะเลยอืม สุดยอดพี่น้อง อันนี้สำหรับเก็บมื้อนี้นะจ้ะพี่น้องเก็บสองป่าเด้อจ้ะพี่น้องสองป่าเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวธาตุพนมเป็นต่างแดนนะเนาะพี่น้องอันนี้อันนี้นางเอกซองเพิ่นเก็บเดนิส เดนิสเวนเตอร์ยาไอเวทอีเกโน อันนี้อันนางเอกซองเพิ่นเก็บมาอันนี้เฮ็ดมันปูบ้านเฮาหรือเฮ็ดดอกไม้นั่นเองเนาะน่าจะเฮ็ด คอนทาเรนเด้อจ้ะพี่น้องอันนั้นก็ราคาแพงคือกันเนาะเพิ่นขายเป็นขีดโลเพิ่นก็ขายเนาะจ้ะ แต่สำหรับเห็ดเผิ่งหวานเห็ดเผิ่งยักษ์นี่ อ่าเพิ่นขายกิโลละสองร้อยโครนาตีเป็นเงินไทยเกือบโลละพันพี่น้องโลละพันพุ่นละคันเงินขึ้นกับพันสองพุ่นละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะจ้ะพี่น้องสาวทากะ สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปสั้นๆเพราะเป็นน้ำจิ้มเด้ออันนี้คือผมผลผลสรุปที่สาวทาสได้ให้สัญญาเอาไว้เนาะจ้ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวธาตุพนมเด้อจ้ะสาวทาสสิเฮ็ดให้มันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเค
Mama,
บ๊ายบาย
bye bye.
รักรัก
Yak yak.
ทุกท่าน
Tutong.
นะครับ
Dodoi.
นะครับ
Sasa.
ผม
Kum.
ฝาก
Fa.
เป็น
Ben.
กำลังใจ
Dandai.
ให้พวกเรา
Holiday.
ด้วย
Doi.
นะครับ
Sasa.
ผม
Kum.
รัก เอฟ ซี
S P C.
ทุกท่าน
Tong Tong.
กดไลค์
Godai.
กดติดตาม
Dum.
ให้
Hi.
น้อง
No.
เดนิส
Dennis.
ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
Bye bye. Doi doi.
อืม